ข้างหลังนี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ทางพุ่นก็จะเป็นแยกคลอดทับแล้วติดลูกได้ง่ายก็คือหนู4 เดือน เป็นสายยางต่อแบบนี้ แล้วก็จะมีหัวจุก
อืม ต้นทุนแพงบ่ครับเฮ็ดระบบไอ้สายน้ำจั่งซี้
กะบ่แพงค่ะแล่นไปแล่นมาทางนี้สิให้นอน ทางนี้สิเป็นห้องอาหาร
โอ้
<laughs> อันนี้บ่ทันได้ถึง 3 เดือนค่ะ
อ้าว
จะอยู่วัง2 เดือนค่ะ ให้อาหารหมูค่ะ เป็นพ่อแม่พันธุ์ก็จะให้โปรตีน 16% หนูหนาแดนหนูสวยงาม หนูสิริมงคลค่ะ ที่ทุกฟาร์มก็อยากมีไว้1
อืม
เดือนเป็นพ่อแม่พันธุ์ประมาณ50 โต60 โตได้
อืม
ตอบโจทย์หลายอยู่ค่ะ เพราะว่ารายได้มื้อหนึ่งก็ถือว่า
อืมครับ
<laughs> หลายอยู่
<chuckles> ก็หลายครับ <chuckles>
<laughs> ค่ะ
ครับผม พบกับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จิรัชญาฟาร์มหนูพุกหนูนาขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหนะครับ
ค่ะ ชื่อตักนะคะ มยุรีชัยสันนะคะ ค่ะ ชื่อฟาร์มกะ จิรัชญาฟาร์มหนูพุกหนูนาขอนแก่นนะคะ ตั้งอยู่
ฟาร์ม
บ้านดอนน้อยนะคะ บ้านดอนน้อย ตำบลดอนหัน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพี่ตักนะครับพาชมว่า ในสวนหรือว่าในฟาร์มหนูนาเราเนี่ย
ค่ะ
มีการเลี้ยงแบบใดแหน่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้างหลังนี่เป็นประเภทใดครับ
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ฝั่งโซนทางพุ่นก็จะเป็นแยกคลอดค่ะ
อืมไอ้บ่อน้อยๆเนี่ยบ่ครับ
แม่นค่ะ บ่อน้อยๆก็จะเป็นแยกคลอด
อืม
แล้วก็ฟาร์มใหญ่ๆบ่อใหญ่ๆตรงนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
ครับ
ก็จะยาวไปฮอดพุ่นเลย
แล้วก็มีฝั่งนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
ฝั่งนี้คือพ่อแม่พันธุ์แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ พ่อแม่พันธุ์ของฟาร์ม
ครับในฟาร์มมีการเลี้ยงหนูประเภทใดแหน่ครับ
ก็จะมีหนูพุก หรือว่าบางท่านอาจสิเอิ้นว่าหนูนาค่ะแต่ว่ามันอันเดียวกันเนาะค่ะแล้วก็จะมีหนูนาแดน
อืม ครับ
หนูเผือกตาแดง
ครับ
ค่ะ แล้วก็หนูดำ ดำก็สิมีดำสุด
อืม
ดำบ่สุด
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่ง
แสดงว่ามีประมาณสี่หรือห้าประเภท
ค่ะ แม่นค่ะ ประมาณ5ประเภท
อืมแล้วทางหลังนี่แม่นฟาร์มคือกันบ่ครับ
แม่นค่ะก็จะเป็นแยกคลอดกับลูกหนู
อ๋อ ครับ
หนู1 เดือนกับหนู2 เดือนค่ะ
อืมเดี๋ยวสิมาเบิ่งโซนนี้ก่อนนะครับเนาะ
ค่ะ
โซนนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
มีให้เบิ่งบ่ครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ต
อันันี้ตัวผู้ค่ะ
วนี้ประมาณจัก อายุประมาณจักเดือนครับ
ประมาณ4 เดือนถึง5 เดือนค่ะ
อืม คือตัวใหญ่แท้
อันนี้สิดูแน่เด้
อืม อืม4 เดือนบ่ครับตัวนี้ประมาณจะ
แม่นค่ะ 4 เดือนครึ่ง
ขีดจักโลครับเนี่ย
อันนี้น่าจะอยู่ประมาณโล3โล4ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
โล3โล4ปกติพ่อแม่พันธุ์นี่เขาสิเริ่มขายอยู่ช่วงประมาณจักเดือนครับ
4 เดือนค่ะ
อ๋อแสดงว่าตัวนี้ก็พร้อมที่จะขายแล้วเนาะครับ
แม่นค่ะ แต่ว่าเราเอาไว้ ถ้าหนูรุ่นก็คือหนู3 เดือนถึง3 เดือนครึ่ง
ครับ
นะคะ ถึงจะสามารถที่จะเอาไปจับคู่เพื่อที่จะเอาเข้าผสม เขาเอิ้นว่าหนูพร้อมผสม
อืม
แต่ว่าถ้าพร้อมผสมจริงๆที่สามารถที่จะทับแล้วติดลูกได้ง่ายก็คือหนู4
ครับ
เดือนขึ้นไปค่ะ
อืมจั่งนี้ก็สิมีวันที่เขียนพร้อมเนาะว่า
แม่นค่ะ
ช่วงอายุประมาณเท่าใดครับ
แม่นค่ะ แต่ละบ่อก็จะเขียนไว้
ทั้งหมดนี่ประมาณจักบ่อครับ
ประมาณ150ค่ะ
150บ่อ
แม่นค่ะ
รวมถึงไอ้พวกน้อยๆนี่นำบ่ครับ
แม่นค่ะ
ขนาดของบ่อนี่เราใช้ประมาณเท่าใดครับ
กะถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์จั่งซี้ก็สิใช้อยู่80 40ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น80 60
จั่งอันนี้คือจั่งมีสองแบบครับ
อัน แม่นค่ะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือว่าเราอยากได้ระดับนี้
ครับ
ตอนช่วงแรกๆเราซื้ออันโตใหญ่แบบเนี้ย
อืม
เขาเอิ้นว่า80
ครับ
60
ครับ
เอามาใส่มันดูเหมือนสูงเกินไป
ครับ
ก็เลยว่าเอาแบบนี้มาก็ได้จั่งซี้นะคะ
อืม อันนี้มันก็สิ
อันนี้ก็สิเป็นบ่อเคิงค่ะแม่นค่ะเป็นตัดเคิง
เบิ่งดีกว่าเนาะ ครับ ครับผม เราให้น้ำจั่งใดครับพวกนี้
ให้น้ำก็คือมันสิมีอยู่สองแบบค่ะ แบบแรกที่เราเลือกใช้ก็คือว่าเป็นสายยางต่อแบบนี้ แล้วก็จะมีหัวจุ
อืม ครับ
กกัดตรงหัวเล็กๆนะคะ
ข้างในเนาะ
เหมือนหัวจุกหนูจ้ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อันนี้ดีกว่าไอ้ที่ แบบที่เพิ่นเฮ็ดบ่ครับที่เป็นขวดน้ำห้อยหัวลงอะนะ
กะ ทางพู้นจะเป็นขวดน้ำ
อ๋อมันแตกต่างกันจั่งใดครับ
<laughs> ก็คือถ้าสมมติว่าเราบ่ค่อยมีเวลาคือเราเฮ็ดแบบนี้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แบบขวดนั้นเราจะต้องมาเบิ่งอยู่ตลอด ถ้าน้ำมันเบิดแหมค่ะ
อืม ครับ
เราก็จะต้องมาเปลี่ยนใส่ขวด
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเราสิมีถังน้ำแบบนี้ค่ะ
ครับ
ถังน้ำแบบนี้
อ๋ออันนี้คือ
เป็นถังน้ำ
ต่อ
ถังน้ำตัวเดียว
สายทั้งหมดนี่ต่อเข้ามานี่
แม่นค่ะเราก็จะเติมหรือว่าเปลี่ยนเฉพาะอยู่ตรงนี้หม้องเดียว
ครับ อืมต้นทุนแพงบ่ครับเฮ็ดระบบไอ้สายน้ำจั่งซี้
กะบ่แพงค่ะ อันนี้กะม้วนหนึ่งจะใช้ได้หว่างประมาณ10-20บ่อกะแค่100 บาท
อืมครับ
แต่สายยางจุกกะจะอยู่หว่าง15 บาทถึง20 บาทค่ะ
ครับก็สำหรับคนที่บ่อยากเปลี่ยนน้ำดู๋เฮ็ดวิธีนี้ก็สบายดีเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ฝั่งนี้เป็นอิหยังนี่ครับน้อยๆนี่ คือหลายตัวแท้
<laughs> อันนี้ก็คือเราแยกเป็นพ่อพันธุ์ค่ะ
ซุมนี้จักเดือนครับ
ซุมนี้ก็จะอยู่หว่าง3 เดือนค่ะ3 เดือนครึ่ง
อืม นี่
แม่นค่ะ
หลังตัวนี้เนาะหลังตัวมาหันเนาะครับ
แม่นค่ะตัวนี้ตัวใหญ่
ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็แสดงว่าแถวนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ พ่อแม่พันธุ์ยาวมากยาวมากเบิดเลย ตรงนี้แม่นเบิดเลยค่ะ
มานี่ ผมอยากไปเบิ่งกันตัวน้อยๆนะครับ
อันน้อยๆวะค่ะ
หลังจากที่เขาผสมพันธุ์กันแล้วหรือว่าเพาะกันแล้วเนี่ยก็เอามาใส่บ่อนี่เห็นบ่ครับเอามาแยกจั่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะก็คือว่าเป็นหยังเราคือแยกออกมาแยกออกมาแบบ บ่คลอดแบบนี้เนาะค่ะ
อ๋อ
อันนี้บ่คลอด
ครับ อันนี้ก็สิเป็นบ่อน้อยๆนะครับ
แม่นค่ะ อันนี้คือบ่คลอด
บ่อ คลอด บ่อคลอดนี่สิมีจักตัวครับ
จะมีแค่แม่แล้วก็จะมีแค่ลูกเขาแค่นั้นก็คือแยกคลอด
อืม ครับ
ป้องกันบ่ให้กัดลูก
ครับผม
ค่ะ ป้องกันบ่ให้กัดลูก
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงนำกันเลยก็ได้ถ้ามันบ่กัดลูก
ครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ประมาณจักเดือนครับ
อันนี้ยังบ่ทันได้ถึงเดือนค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าถึงเดือนแล้ว1เดือนถึง45วันก็คือเราจะแม่นค่ะก็คือเราจะเอาออก
ตัวใหญ่นี่แม่นบ่ครับ ไอ้ซุมนั้นน้อยๆนี่ลูก
แม่นค่ะ
อืม
อันนี้ก็ใกล้จะได้เอาออกแล้วอันนี้
ครับ
จะครบวันที่14
นี่14เดือนเดือนหยังนี่เดือน8บ่ครับ
ค่ะ
ปี64นะครับ นี่ขนาดบ่อประมาณเท่าใดครับตัวนี้
อันนี้จะอยู่80 40
อืม
จ้ะตัวนี้80 40 อันนี้80
ครับ
60
ครับ
ค่ะ
อืมอันนี้คือเห็นเป็นเจาะทะลุกันบ่ครับแม่นบ่ครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหนูขุนค่ะ
ครับ
ก็คือว่าเราอยากให้มันแล่นไปแล่นมาทางนี้สิให้นอน
ครับ
จะให้เขานอน
อ๋อฝั่งนี้ห้องนอน
ค่ะ <laughs> เป็นห้องนอนทางนี้สิเป็นห้องอาหาร <laughs> ค่ะ
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ มีสองช่องแม่นบ่ครับมีสองบ่อต่อกัน
แม่นค่ะสองบ่อต่อกันสิใส่อยู่สี่บ่อ
ครับ
ค่ะ เขาก็จะแล่นไปแล่นมายามเขามากินเขาก็จะฟังทางนี้
คือบ่เฮ็ดจั่งซี้หมดเลยครับ
ก็พ่อแม่พันธุ์คือเขาอยู่นำกันได้ไหมคะเขาอยู่นำกันได้เขาก็สิผสมพันธุ์เขาบ่จำเป็นต้องใช้พื้นที่หลาย
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดแบบนี้คือว่าเขาได้แล่นออกกำลังกายแล้วก็
ครับ
สามารถใส่ได้หลายๆหลายๆโต
อืม
ค่ะ
ซุมนี้ก็สิเป็นหนุ่มๆจักหน่อยจั่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะ
ก็สิใส่แบบนี้
เราก็ แม่นค่ะแยกเพศไว้
ครับ อืม เบิ่งจั่งใดครับเพศก็คือเบิ่งคือสัตว์ทั่วไปนี่บ่
แม่นค่ะถ้าเป็นตัวเมียก็จะเป็นเขาก็จะมีอวัยวะเพศแล้วก็
อืม เอาตัวนี้ซุมนี้คือบ่ดื้อปานใดบัดนี้
บางโตค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้จะแล่นเร็ว
ครับ
คันไวส่ำนี้จะแล่นเร็วเนี่ยค่ะ
อันนี้ประมาณ3เดือนเนาะ
แม่นค่ะ
3เดือน
อันนี้บ่ทันได้ถึง 3เดือนค่ะอันนี้น้องจะอยู่หว่าง2เดือนค่ะ
เอา 2เดือนกว่าๆนะครับอื
ก็จะมีโล
ม
ตูดกับโลอวัยวะเพศค่ะ
ครับครับ มื้อหนึ่งนี่ต้องมาดูแลอิหยังแหน่ครับ
ก็คือมื้อหนึ่งก็คือเราสิเบิ่งเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องอาหารน้องจะกินแค่ตอนยามมื้อแลงเราสิให้อาหารเฉพาะยามมื้อแลงค่ะถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็คือ
ครับ ครับ
เราสิให้อาหารแค่ 3 ถึง 4 ช้อนโต๊ะ แต่ว่าถ้าเป็นหนูขุนนี่คือเราก็สิให้เขาหลายขึ้นแหน่
ปกติเราให้อาหารประเภทใดครับ
ให้อาหารหมูค่ะ ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็จะให้โปรตีน 16% แต่ว่าถ้าเป็นหนูขุนที่ว่าเราสิขุนให้เป็นพ่อแม่พันธุ์จั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ
หนูตั้งแต่ 1 เดือนถึง 3 เดือน เราจะให้โปรตีน 18%
แล้วหนูเนื้อกับหนูขุนนี่เลี้ยงต่างกันบ่ครับ
ก็บ่ต่างค่ะ แค่ว่าหนูเนื้อนี่คือสีบ่ได้ ขนาดบ่ได้ เราก็ถึงโละเอาไปเป็นเนื้อ
ตัวใดมันเกรดบ่ดี
แม่นค่ะ
หรือว่าคุณภาพบ่ดีเท่าที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็เอาเป็นหนูเนื้อใช่ไหมครับ
แม่น แม่นค่ะ แม่นค่ะ เราก็เอิ้นไปตามภาษาท้องตลาด
อืม ใช่ครับแต่ว่าก็คือหนูจากบ่อเดียวกันนั่นล่ะ
แม่นค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมสิพี่พาไปเบิ่งพี่ตั๊กพาไปเบิ่งว่าบ่อใดที่หนูใหญ่ที่สุดนะครับ อันนี้บ่อนี่เป็นอิหยังครับ
บ่อนี้เป็นหนูหน้าแด่น หนูสวยงาม หนูสิริมงคลค่ะ ที่ทุกฟาร์มก็อยากมีไว้ค่ะ
อืม แสดงว่าซุมนี้ สิบ่ค่อยกินแม่นบ่ครับ ก็กินอยู่
ก็กินอยู่ แต่ว่าเราจะบ่ได้ขายในลักษณะเป็น หนูเนื้อหรืออิหยังซี้แหมค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมเป็นหนูสวยงามผมขอเบิ่งจักตัวได้บ่ครับ
ค่ะ เป็นหนูสิริมงคลค่ะ ได้ค่ะ
ตัวอั่น ขาวๆนี่บ่ครับ
อันนี้เนาะ
คือตาฮักแท้ครับซุมนี้
ที่แรกเอาไปเป็นลูกป้อน มันหลายตัวก็เลย
อืม
บ่ได้ป้อน มันเมื่อย
จั่งซี้เพิ่นขายกันจั่งใดครับนี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็
คือหล่อแท้
<laughs> ขายเป็นคู่ขายเดือนละ500ค่ะ 1 เดือน
หนึ่งเดือน 500 อ๋อ
ตั้งแต่น้องตัวน้อยๆแม่นค่ะ
ถ้า2 เดือนก็1,000จั่งซี้บ่ครับอ๋อตามอายุ
แม่นค่ะ แต่ก็แล้วแต่ฟาร์ม
ครับ
แล้วแต่ฟาร์ม
แต่ก็เลี้ยงคือกันบ่ครับ
แม่นค่ะ เลี้ยงคือกัน
อืมอันนี้เขาก็สิออกสีสวยงามนะครับ
แม่นค่ะ แล้วก็หางดอก
หางดอก
เดี๋ยวนะลูกแป๊บหนึ่ง
อืม ครับอ๋อ
นะคะ หางดอก หน้าแด่น
งามงาม
ค่ะ ท้องขาวตีนขาว
โอ้เป็นตาย้านเลยครับซุมนี้
นี่ตรงนี้ ตรงคอ ตรงนี้ก็สิแด่นค่ะ
<laughs> ครับ อืม เอาสีดำๆเหรอครับสวยงามคือกันบ่ครับซุมนี้
กะ มันสิตัวนี้เป็นลูกโทนค่ะ เป็นลูกโทนล่ะที่นี่มันบ่มีหมู่
อืม เอาอยากขึ้นแล้วอยากขึ้นแล้ว
ก็เลยเอามันมา <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึง เอาหางมา
อืม
นี่
อันนี้ถือว่าเป็น หนูสายพันธุ์ใดครับ
อันนี้สิเป็นหนูพุกหนูนาเป็น พัฒนาของฟาร์มค่ะ
ครับ
คือเราตัวใดที่มันโตใหญ่สายใหญ่จั่งซี้เราก็สิเอามาไขว้กัน
ครับ อืม
ค่ะ
อ๋อผสมกันเพื่อให้เกิดสายพันธุ์ใหม่จั่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะ ก็คือบ่ได้เจาะจงว่าสิเอาเป็นสายพันธุ์ใดโดยเฉพาะจั่งซี้แหมค่ะ
อืมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
จั่งบ่อหนึ่งนี่เราสามารถใส่หนูได้หลายสุดประมาณจักโตครับ
ถ้าเป็นหนู1เดือนถึง2เดือนก็ใส่ได้ประมาณ5ถึง10ตัวได้แต่10ตัวก็จะออกเบียดๆแน่
อืมครับ
ค่ะ ถ้าอยากให้มันใหญ่ ก็ใส่วังประมาณ5ตัวก็ได้
สำหรับบ่อซีเมนต์ขนาดนี้นะครับ
แม่นค่ะถ้าเราคิดว่าคันโตใดเราเบิ่งแล้วมันพุ่งน้ำหนักพุ่งจั่งซี้เราก็เอามาขุน4โต5โตก็ได้น้ำหนักเขาก็จะใหญ่ใหญ่เขาจะกินอาหารได้หลายจั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม แต่ก่อนนี่พี่ตั๊กเฮ็ดอาชีพอิหยังครับก่อนสิมาเลี้ยงหนูนี่
<laughs> ตอนนี้พี่รับราชการค่ะ
อ๋อก็ตอนนี้ก็เฮ็ดเป็นรายได้เสริม
ค่ะ แม่น อันนี้ก็สิเป็นรายได้เสริมแต่อาชีพหลักก็เป็นข้าราชการค่ะ
ครับ อืม ราชการประเภทใดครับ
เป็นนักวิชาการสาธารณสุขค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่านี่เฮ็ดเฉพาะหลังเลิกงานกับเสาร์อาทิตย์
แม่นค่ะก็เสาร์อาทิตย์ที่จริงแล้วเฮ็ดงานอยู่ยโสแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็กลับมาเบิ่งหนู
อืม ครับ อ๋อครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยบ่ครับ
<laughs> แม่นค่ะ
แต่ว่าเราก็สามารถขายได้เพราะว่าเราขายทางออนไลน์เนาะ
ขายได้ค่ะแม่นค่ะกะ
อืม
เราก็โพสต์ขายทางโซเชียลจั่งซี้
ครับ
ค่ะ
ขายทันบ่ครับมีพอขายบ่
บางทีก็บ่พอขายค่ะแต่ว่าเราก็มีลูกฟาร์มหรือว่ามีทีมงานมีเอื้อยมีพี่นำสายหนูนำกันก็เราก็สามารถคุยกันได้ก็
อืม ครับ ครับ อืม
ไปเอานำกันช่วยกันจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ณปัจจุบันก็เลี้ยงมาทั้งหมดประมาณจักปีแล้วครับ
ก็เลี้ยงมา1ปีค่ะ
อืม
ค่ะ
ไปเริ่มสนใจหรือว่าไปจุดใดครับที่เฮ็ดให้เราสนใจมาเลี้ยงหนู
ก็ที่แรกก็ ยังบ่ทันได้คิดว่าอยากเลี้ยงบาดทีนี้ก็ นำบ้านเขาเจ้ามักกิน
อืม
แต่ว่าช่วงนี้คือหนูอะมันบ่มีแล้วค่ะหนูป่าจั่งซี้แหมค่ะก็บ่มีก็เลยมาคิดไอเดียว่าเออเราลองหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลี้ยงเบิ่งบ่
ครับ ครับ
ก็เลย search เบิ่งในเน็ต นะคะในเพจต่างๆก็เลยเห็นเบิ่งใน
อืม
YouTube นำอะค่ะ
ครับ
ก็เลยเห็นว่ามีฟาร์ม ก็เลยลองศึกษาแล้วก็เอามาเลี้ยงเบิ่งลองถูกลองผิด
อืม
ค่ะแต่ก็ใช้เวลาก็ ประมาณ5เดือนก็ถือว่าลงตัว
ครับ
ค่ะ
เลี้ยงที่แรกลงประมาณจักบ่อครับ
เลี้ยงที่แรก10บ่อค่ะ
อืมเลี้ยงอยู่นี่บ่ครับ
แม่นค่ะนี่ล่ะค่ะแถวแถวนี้
อืม
มานี่
หลังจากนั้นก็เพิ่มมาเรื่อย
แม่นค่ะ
จนปัจจุบัน150แล้วครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ต่อเดือนหนึ่งเนี่ยเราสามารถขายหนูได้ประมาณจักตัวครับ เฉลี่ย
เฉลี่ยแล้ว1เดือนถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่ประมาณ50โต60โตได้
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นหนูเนื้อก็ประมาณราวๆกัน
อืมก็แสดงว่า
ค่ะ ถ้าเฉลี่ย
ประมาณ100กว่า
แม่นค่ะ
อืม หนูพ่อแม่พันธุ์นี่เราขายคู่จักบาทครับ
ขายคู่ละ650ค่ะ
อาด
แล้วก็ถ้าเป็นชุดคือผู้หนึ่งเมียสองก็สิอยู่900ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าก็จะเป็นหนูที่พร้อมผสมอีหลีก็คือ4เดือนเลย
หนึ่งแม่สองก็ร้อย อืม ครับ
ค่ะ จั่ง3เดือนครึ่งหรือว่า3เดือนนี่บ่ได้ขาย
แสดงว่ารายได้เดือนหนึ่งก็
ค่ะ
4-5 หมื่นพู้นตั่วคันแม่นบ่ครับ
ค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้
อืมครับ ป๊าดมันได้เงินหลายกว่า อาชีพประจำบ่ครับ
การ ไปนำกันได้ค่ะ
ครับแต่มันก็ดีเนาะครับบ่ได้มา
ค่ะ
บ่แม่นบ่ได้มาดูแลก็มันก็ดูแลของมันเองได้เนาะ
แม่นค่ะเราก็เบิ่งนี่ล่ะระบบน้ำกับอาหารแค่นั้น
ครับ อืม ยามพี่ตั๊กบ่อยู่จั่งซี้ก็แม่บ่ครับมาเบิ่งให้
แล้ว ก็ครอบครัว ครอบครัวมีพ่อมีแม่มีแฟน
อืม ครับ
ค่ะ
คิดว่าตั้งแต่มาเลี้ยงนี่ถือว่าตอบโจทย์เจ้าของบ่ครับ
ก็ตั้งแต่เลี้ยงมาใช้เวลาปีหนึ่งถือว่าตอบโจทย์หลายอยู่ค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เนาะมันก็
ครับ
บ่ค่อยดีแหน่ แล้วทีนี้มาเจอปัญหาช่วงโควิด แต่ว่าเราก็สิเฮ็ดจั่งใดให้มันอยู่ได้ เฮ็ดจั่งใดให้มันอยู่รอดในสถานการณ์แบบนี้ เราก็เลย หาอาชีพเสริมมา แล้วก็ ถ้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดจั่งใดให้มันพัฒนาขึ้นหรือว่าให้เราอยู่ได้ไปได้แล้วก็มีผลผลิตมีรายได้เข้ามาประจำก็คิดว่าตอบโจทย์หลายอยู่ค่ะ เพราะว่า
อืมครับ
รายได้มื้อมื้อหนึ่งก็ถือว่า <laughs> หลายอยู่
<laughs> ก็หลายครับ
<laughs> ค่ะ
อยากฝากหยังกับสาวๆที่สนใจอยากมาเลี้ยงคือเรานะครับ
ค่ะก็อยากฝากกับทุกคนนะคะที่กำลังมองหาอาชีพสิเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมก็ได้ก็คือถ้าเราบ่ลงมือทำหรือว่าเราอยากลงมือทำแต่ว่าเรายังบ่ทันได้หาข้อมูลได้หลายก็ ฟาร์มจิรัชญาหนูพุกหนูนาขอนแก่นเราก็พร้อมที่สิให้ความรู้หรือว่าแนะนำทุกท่านนะคะกำลังมองกำลังหาอาชีพอยู่นะคะก็อาชีพนี้บ่ได้น่ากลัว
<laughs> ครับ
<laughs> อย่างที่คิดหนูก็บ่ได้ร้ายอย่างที่คิดนะคะ ถ้าได้ลงมือได้เล่นกับเขาแล้วเขาก็ช่วยเราสร้างรายได้ให้เรานะคะค่ะ
ครับ ครับ จั่งฟาร์มเรานี่อยู่ไสนะครับ
ตั้งอยู่บ้านดอนน้อย ตำบลดอนหัน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ชื่อเพจจิรัชญา ฟาร์มหนูพุกหนูนาขอนแก่นค่ะ
ครับ ช่องทางการติดต่อครับ
ค่ะ ช่องทางการติดต่อก็สามารถ คอมเมนต์หรือว่า inbox มาในเพจของเราตามที่ได้กล่าวไปนะคะ หรือว่าทาง Facebook ส่วนตัวนะคะ ตักกี้ ชัยสันนะคะ TAKCHAYASAN
ครับ
นะคะ หรือว่าโทรติดต่อมาได้ที่ 0981932622 ค่ะ
สมมุติว่ามีคนอยากมาเรียนรู้ก็สามารถเข้ามา ปรึกษาได้แม่นบ่ครับ
ได้ค่ะ ฟรีค่ะพร้อมที่จะให้ความรู้และการแนะนำเป็นทีมงานกันได้
ฟรีครับ ครับ หรือว่าสิมาเอาหนูจากอยู่นี่ไปทดลองเลี้ยง
ได้ค่ะ
ก็ได้นะครับ
ค่ะ
เลี้ยงแล้วบ่มีข้อสงสัยหม้องใดก็ทักเข้ามาถามได้ตลอดเวลานะครับก็เป็นอีกอาชีพเกษตรหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับฝากไว้ด้วยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ตั๊กนะครับที่
ค่ะ
พาชม ฟาร์มหนูนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ